พลตำรวจเอก กิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ชื่นชม ร้อยตำรวจเอก วัลลภ ทัศนาธนพงษ์ หัวหน้าสายตรวจตำบลคลองพลู สถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ใช้เงินส่วนตัวซื้อสิ่งของแบ่งปันผู้ป่วยยากจนในพื้นที่ ขณะออกตรวจความเรียบร้อยเป็นประจำตลอด 8 ปี เป็นการทำความดี เป็นแบบอย่าง เป็นตำรวจที่ต้องเชิดชู ยกย่อง ซึ่งพลตำรวจโท ยิ่งยศ เทพจำนงค์ รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ได้กล่าวว่า พลตำรวจตรี ธวัชเกียรติ จินดาควรสนอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เดินทางไปได้พูดคุยสอบถาม ร้อยตำรวจเอก วัลลภ ถึงการออกตรวจและช่วยเหลือดูแลประชาชน พร้อมชื่นชม และมอบเงิน 10,000 บาท และหารือกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของจังหวัด เพื่อนำสิ่งของไปร่วมช่วยเหลือเข้าร่วมโครงการของร้อยตำรวจเอก วัลลภ ต่อไป